วันนี้ผมจะพามาดูครับว่าอาชีพเกษตรกรในหนึ่งวันของผมทำอะไรบ้าง เริ่มต้นในตอนเช้านะครับผมก็ต้องตื่นแต่เช้าหาเก็บพืชผลทางการเกษตรที่ผมได้ทำการปลูกไว้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพืชผักสวนครัวนะครับที่ผมได้ปลูกไว้เล็กๆน้อยๆอันนี้เอาไว้ทำกับข้าวกินเองนะครับก็มาดูเก็บในตอนเช้า เช้าวันนี้ไม่มีอะไรมากครับได้น้ำเต้าไปสองลูกก็เอาไว้แกงส้มกินในตอนเย็นนะครับผักสวนครัวที่ผมปลูกนะครับส่วนใหญ่จะเป็นอินทรีย์ก็ได้รสชาติดีครับในการทำกับข้าวกิน หลังจากได้กับข้าวเรามาดูผักที่ทำเงินให้เราบ้างนะครับ อันนี้เป็นผักสลัดที่ผมปลูกไว้ขายนะครับ เป็นระบบไฮโดรโปนิก ก็ได้เวลาเก็บเกี่ยวพอดีนะครับ ผมจะปลูกวนเวียนอยู่แบบนี้นะครับ เพื่อให้มีผักได้ขายตลอดทั้งอาทิตย์นะครับ ก็จะปลูกวนไปเวียนมานะครับ เพาะใหม่เรื่อยๆ แล้วก็ปลูกใหม่ซ้ำๆ วันหนึ่งมีออเดอร์เข้ามา สองถึงสาม กิโล ผมก็พออยู่พอกินนะครับ พอได้ขาย ที่ผมเลือกปลูกผักสลัดนะครับ เพราะว่าเขาเป็นพืชที่ค่อนข้างบอบบางนะครับ ต่ออากาศบ้านเราทำให้ราคาขายค่อนข้างที่จะสูงนะครับ แถวบ้านผมนะครับขายกิโลละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ทุกฤดูกาลก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ ในการทำเกษตรของผม พูดง่ายๆว่าปลูกยากก็ต้องขายแพงนั่นแหละครับ แต่ทุกอย่างก็มีต้นทุนครับ ผมต้องเสียค่าปุ๋ยในระบบไฮโดรโปนิกนี่คือใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ มาผสมน้ำแล้วก็ทำการปลูกแต่ผักพวกนี้เป็นพืชอายุสั้นนะครับ ก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ภายในอายุ สามสิบแปดถึงสี่สิบห้า วัน วันนี้ผมเก็บวันที่ สามสิบแปด ในการปลูกนะครับ ก็จะได้ขนาดประมาณนี้ ส่วนที่เหลือก็จะไว้ขายในวันต่อๆไปนะครับ เพื่อให้มีรายได้หมุนเวียนในทุกๆวันนะครับ ผมจะปลูกทั้งแบบน้ำแล้วก็แบบดินแบบอินทรีย์ด้วยนะครับ พูดง่ายๆคือโฆษณาโต๊ะปลูกตัวเองด้วยนะครับ เผื่อลูกค้าจะเอาไปปลูกครับแบบดินแบบน้ำผมก็สามารถทำให้ได้แล้วที่ทุกคนเห็นเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับในการแพ็คผักผมจะใช้ผ้ากระสอบนะครับในการห่อผักแล้วก็จับยัดลงถุงแบบนี้แล้วค่อยดึงผ้ากระสอบออกครับจะทำให้ผักของเรานั้นไม่บอบช้ำแล้วก็ไม่เปราะแตกหักนะครับระหว่างการบรรจุใส่ถุงสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับก็สามารถเอาไปทำตามได้เลยนะครับวิธีนี้หลังจากแพ็คใส่ถุงชั่งน้ำหนักเรียบร้อยนะครับผมก็ทำการมัดปากถุงนะครับให้ถุงโป่งแบบนี้ครับมันจะดูน่าซื้อน่าทานนะครับหลังจากที่ทำการแพ็คผักแล้วก็จัดออเดอร์ให้ลูกค้าเรียบร้อยครับก็จะมีใบผักที่เหลือๆนะครับเป็นใบเหลืองใบล่างนะครับก็เอามาให้ปลากินนะครับในตอนเช้าเป็นการทุ่นค่าใช้จ่ายในการซื้ออาหารปลานะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะเลี้ยงปลากินพืชครับเขาก็ชอบครับกับใบผักที่เหลือๆก็สามารถใช้ได้ มาต่อใน part ของการจัดส่งกันบ้างนะครับผมทำการจัดผักให้ได้ตามออเดอร์นะครับทำการอาบน้ำแต่งตัวครับออกจากบ้านไปส่งผักกัน ออเดอร์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพื่อนบ้านนะครับที่ผมทำการโพสต์ขายในกลุ่ม Facebook กลุ่มออนไลน์ต่างๆครับไม่ไกลจากตัวบ้านมากนะครับทำการส่งให้เขาถึงที่ครับส่วนใหญ่จะเป็นสถานที่ราชการร้านค้าส่วนใหญ่ครับก็จะเป็นกลุ่มคนที่รักสุขภาพนะครับจะเอาไปทำเมนูรักสุขภาพต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นสลัดโรลหรือว่าแซนด์วิชต่างๆ
ลูกค้า
ต้องบอกว่าเดิมทีผมเป็นคนค่อนข้างขี้อายนะครับไม่ค่อยที่จะกล้าโดยเฉพาะเรื่องขายของต่างๆนี่ผมแทบจะไม่กล้าเลยทีเดียวสมัยก่อน แต่ตอนนี้ลาออกจากงานมาแล้วอะไรได้เงินก็ต้องทำหมดแล้วครับ อันนี้ผมจะเข้ามาส่งในร้านคาเฟ่นะครับเขาก็จะรับผักสลัดของเราไปตกแต่งจานนะครับ
มาส่งผักครับ
อันนี้รวมกี่อย่างสองอย่างหรือสามอย่าง
สามอย่างครับ
หลังจากที่ผมส่งผักให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยทุกบ้านนะครับผมก็จะแวะมาที่ไปรษณีย์เพื่อทำการส่งสินค้าทางการเกษตรครับให้กับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดครับ ถึงเวลาช่วงสายๆก็ได้เวลาที่ผมจะต้องเข้าเมืองนะครับไปส่งโต๊ะปลูกผักถอดประกอบของผมที่ทำการขายทางออนไลน์นะครับทางขนส่งเขาจะอยู่ในตัวเมืองซึ่งค่อนข้างไกลจากบ้านครับ เมื่อส่งสินค้าเรียบร้อยผมจะแวะร้านวัสดุก่อสร้างนะครับอันนี้ผมจะนำไปทำเล้าไก่ถอดประกอบของผมนะครับซื้อไปตามทุนครับทีละเล็กทีละน้อยพี่ๆที่สนใจจะดูผมเลี้ยงไก่รบกวนช่วยกดติดตามนะครับจะได้ทำคลิปต่อๆไปให้พี่ๆดูกัน กลับมาถึงบ้านช่วงบ่ายนะครับก็ยังมีงานที่รออยู่เป็นงานที่บอกตามตรงว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยคืองานที่ใช้แรงนะครับในส่วนของพื้นที่ว่างตรงนี้นะครับผมได้กำไรจากการขายโต๊ะปลูกถอดประกอบผมก็จะนำมาทำแปลงปลูกนะครับวางพื้นเพื่อทำการปลูกผักทางดินนะครับแล้วผมคิดว่าจะทำการจัดสวนใหม่ทางโซนนี้ให้ดูสวยงามเพื่อใช้ในการถ่ายรูปนะครับมันจะอยู่ใกล้ๆกับบ่อปลาแล้วก็เล้าไก่ด้วยนะครับในส่วนพื้นที่ตรงนี้ผมจะทำการปลูกเป็นอินทรีย์นะครับก็คือใช้ดินแล้วก็วัสดุปลูกต่างๆที่มาจากธรรมชาติณวันที่ผมถ่ายคลิปเป็นช่วงประมาณกลางเดือนกุมภานะครับก็จะเข้าสู่หน้าร้อนเต็มตัวครับการปลูกผักของผมก็ต้องใช้ฟางคลุมบริเวณหน้าดินเพื่อรักษาความชื้นในการปลูกนะครับก็เรียกว่าเพิ่มภาระให้ผมอีกหนึ่งอย่างแต่ถ้าไม่ใช้ฟางคลุมนะครับผักของเราก็จะทนความร้อนไม่ไหวนะครับแล้วก็จะเฉาตายในที่สุดครับอันนี้ผมมีประสบการณ์มาแล้ว ทำแปลงย้ายดินเสร็จพอตกเย็นก็ถึงเวลาที่จะต้องลงต้นกล้ากันแล้วครับต้นกล้าชุดนี้ผมทำการเพาะไว้ตั้งแต่ ประมาณ สิบห้า วันที่แล้วนะครับ พอดีกับการที่ผมหมักดินไว้ สิบห้า วันนะครับ วันนี้ได้เวลาลงปลูกแล้ว อย่างที่ผมบอกในตอนต้นนะครับ ผมจะทยอยวนเวียนปลูกนะครับ ทีละแปลงสองแปลง เพื่อให้ได้เก็บผลผลิตขายในทุกๆวันทั้งสัปดาห์นะครับ จะได้มีเงินหมุนเวียนเข้ามา ในการทำเกษตรของผมก็คือ มีรายได้จากการขายผักนะครับ แล้วก็มีรายได้จากโต๊ะปลูกถอดประกอบด้วยนะครับ ในส่วนงานปลูกผักเป็นงานที่ผมชอบมากนะครับในการทำเกษตร ซึ่งเป็นการเริ่มต้นของผมเลยก็ว่าได้นะครับ ผมได้ลองปลูกผักแล้วได้ลองศึกษาดูการเจริญเติบโตของเขาทำให้ผมติดใจนะครับ แล้วก็ทำมาถึงทุกวันนี้ถึงขั้นลาออกจากงานมา เพื่อมาทำเกษตรก็เพราะการปลูกผักเล็กๆน้อยๆนี่แหละครับคือการปลูกผักมันมีปัจจัยหลายอย่างนะครับที่จะต้องศึกษากันมีหลายเรื่องหลายปัญหานะครับที่จะต้องเรียนรู้คนส่วนใหญ่จะพูดว่าเมล็ดพันธุ์ดีหรือว่าดินดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับผมก็ยังย้ำตรงนี้นะครับว่าไม่มีอะไรที่มีชัยหรอกครับความเข้าใจในพืชผักนั้นๆแล้วก็ดินปลูกสภาพอากาศน้ำทุกอย่างเป็นปัจจัยสำคัญทั้งนั้นนะครับที่จะทำให้เราปลูกผักเติบโตจนขายได้นะครับไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่ที่การฝึกฝนแล้วก็ทำความเข้าใจนะครับส่วนตัวผมเองก็ยังมีพลาดบ้างนะครับปลูกแล้วตายไม่โตบ้างเป็นเรื่องปกติที่จะต้องเรียนรู้กันไปเสร็จจากงานปลูกผักก็ค่อนข้างเย็นแล้วนะครับผมก็ทำการรดน้ำต้นไม้นะครับที่ผมได้ปลูกไว้ก็เป็นพืชผักสวนครัวนะครับรอบๆบ้านก็ไล่รดให้ทั่วนะครับหลังจากรดน้ำเสร็จก็มาต่อกันในเรื่องของสัตว์เลี้ยงกันบ้างนะครับตอนนี้ในด้านปศุสัตว์ผมมีปลานะครับที่เป็นสัตว์เลี้ยงแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะเลี้ยงไก่นะครับตามที่แจ้งพี่ๆไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับตอนนี้ก็เลี้ยงปลาแล้วก็มีไก่บ้านไปก่อนนะครับรอที่จะทำเล้าไก่แล้วก็เลี้ยงไก่ไข่อีกทีขอบคุณพี่ๆนะครับที่ติดตามรับชมมาถึงตอนนี้แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับกดติดตามช่องเกษตรหน้าใหม่อย่างผมด้วยนะครับและนี่ก็เป็นภารกิจในหนึ่งวันของผมนะครับในการทำเกษตรก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์ต่อใครสักคนนะครับที่จะลาออกจากงานมาเพื่อทำเกษตร